ลุงว่าเหมือนนกที่หลุดมาจากกรงอ่ะ พอหลุดมาจากกรงแล้วบินฉิบหายเลย ครับผมสิบโท พงศ์กาณฑ์ โกมลกนกนะครับอายุ 63 ปีคนทั่วไปจะเรียกลุงติ๊กสเกล เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งแต่ชอบงานศิลปะมาตั้งแต่เล็กๆก็แล้ว แล้วก็มารับราชการทหารมาเป็นรปภ.จนได้มาทำงานศิลปะเต็มตัว 100% ก็ตอนเกษียณอายุ คือส่วนใหญ่อะคนแก่คนที่เกษียณอายุอะมักอยากพักผ่อนละแต่ถามว่าลุงอยากพักผ่อนไหมอยากพักผ่อนนะเดือนแรกพักผ่อนรู้สึกว่าสบายไม่ต้องตื่นเช้าไม่ต้องทำงานพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ย่อสิ่งที่เราต้องการย่อสิ่งก่อสร้างในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ย สามารถเอามาไว้กับเราตัวเราเองได้มันมีเสน่ห์ตรงนี้ ไปทำที่เราฝันที่เราชอบแกลเลอรี่เราก็กำลังสร้างรอยสักลุงสิ่งที่ชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆจริงๆที่เขาบอกอายุแค่ตัวเลขเนี่ยมันเรื่องจริงนะการสักลายมันเป็นตัวตนของเราเราไม่จำเป็นต้องแคร์ใคร ลุงว่าเหมือนนกที่หลุดมาจากกรงอ่ะ พอหลุดมาจากกรงแล้วบินฉิบหายเลย